ตอน เป็นเด็กๆนะครับที่เราเห็น แม้กระทั่งกระเป๋าหนังใส่ฟิล์มเครื่องฉายหนังอะไรต่างๆฮะซึ่งมันหาดูไม่ได้แล้ว หาดูยากมากครับในประเทศไทยหรือในโลกนี้ก็ว่าได้
ครับ
ที่จะมีหลายๆอย่างเกี่ยวกับการฉายหนังแบบโบราณโบราณ
ครับ
ที่ยังสมบูรณ์แบบนะยังถ่ายทำถ่ายฉายหนังได้จริงๆอะไรจริงๆเนี่ยครับมีอยู่ที่นี่ครับไม่น่าเชื่อ
ครับ ครับครับ
ถือว่าคนอำเภองาว ตรงนี้โชคดีนะได้มีของดีๆอยู่ใกล้ๆซึ่งหาดูได้ยากครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษานะฮะเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอะไรมันก็ไปละแต่เราต้องอนุรักษ์พวกนี้ไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
กำลังใจคุณสว่างก็คือนั่งข้างๆนี่คือกำลังใจนะครับผมทราบข่าวเลยว่ามี หลายๆอย่างให้กำลังใจคุณสว่างสู้ชีวิตเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าชื่อเอราวัณใช่ไหมครับ
ค่ะชื่อเอราวัณค่ะ
โอ้เอราวัณรีสอร์ทซะด้วยเป็นไงบ้างครับมาที่นี่ครับผม
ค่ะรู้สึก ตื่นเต้นมากเลยค่ะดีใจที่ได้มาเห็นสิ่ง เดิมๆของเดิมซึ่งหนูเป็นคนอำเภองาวแต่ไม่เคยได้เข้ามาชมตรงนี้เลยวันนี้นับเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ
ที่ได้มารู้จักอาจารย์มานิตแล้วก็มาเยี่ยมชม นิทรรศการการพากย์หนังที่เป็นถือว่าเป็น เคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กค่ะเข้าโรงหนังมาก็พันธมิตร
ครับ <laughs>
<laughs> พากย์เสียงโดยพันธมิตรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับวันนี้
แล้ววันนี้ได้มา
อ่า
ชมของจริงสถานที่จริงรู้สึก